จอดแล้วมา โอ้โห โอสคูเต็มเหนียวมา เป็นไงพวกเราความพร้อม
พร้อมพี่
พร้อมนะโอ้ยได้ไม่ได้ยินเลยพร้อมไหมเนี่ย
พร้อมครับ
ความมั่นใจอ่ะเต็มที่ไหม
เต็มที่ครับ
เต็มที่นะเราชื่อทีมอะไรอ่ะ
เมโทรกรูเวอร์
พวกเรามารวมตัวกันได้ก็ เพราะว่า รู้จักกันเป็นเพื่อนมาก่อนครับแล้วก็กินนอนอยู่ด้วยกันเล่นด้วยกันเหมือนครอบครัวครับ พวกเราชอบเต้นเบรกแดนซ์ครับ เบรกแดนซ์ B-boy ครับเพราะมันทำให้เรามีความสุขสนุกครับมันคือสิ่งที่เรารักครับ พวกผมอยากออกมาให้รู้ว่าเฮ้ยพวกเราไม่ได้เก่งกว่าคนอื่นครับแต่ผมมั่นใจว่าพวกผมมันกว่าคนอื่นแน่นอนครับ
โอ้ตายละ
สวัสดีครับแนะนำตัวหน่อยครับ
พวกเรา Metro Groover ครับ
Metro Groover นี่มาจากที่ไหนกันครับ
มาจาก Hard Rock พัทยาครับผม
Hard Rock พัทยานะครับ วันนี้จะมาทำอะไรกันฮะ
Performance B-boy ครับ
B-boy นะครับถ้าพร้อมแล้ว เชิญ
<laughs> เฮ้ย พวกนายเจ๋งจริงว่ะ อีนะ
หาอะไร หาแมลงสาบกินเหรอ
ฝึกฝึกฝึก
เราไม่สามารถมองคนที่ภายนอกกันได้อีกแล้วอะถ้าเจอข้างนอกอะฉันกอดกระเป๋าแน่นแน่ๆเทพสุดๆอะ
พี่ดีครับ
ปกติพี่จะเบื่อ การเต้นบีบอยนะ เพราะท่ามันจะซ้ำๆนี่เป็นทีมแรกที่เป็นการเต้นบีบอยแบบมีสมอง แทบจะไม่เห็นท่าไหนที่มันซ้ำกับ ในที่เคยเห็นใน YouTube มันคิดเอาเองรู้ว่ามันคิดเอาเอง
อันนี้ของจริง คือเห็นปุ๊บก็รู้เลยว่านี่ของจริง แล้วก็เป็นความภูมิใจของพวกเราที่ได้เห็นพวกคุณบนเวทีนี้ด้วยนะครับ ขอบคุณจริงๆ พร้อมจะฟังคำตัดสินยังครับ
พร้อมไหมครับ
1 2 3
มาขอมือหน่อยแล้วขอมือหน่อยแล้วสุดยอดมาเลยมาโอเคโอเค